สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็นคันนี้เลย Toyota Vigo Champ นะคะ 2.5 ตัว G ปี 2013 แท้เลยนะ คันนี้ได้รถสีเทาดำนะคะ กระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ พร้อมกับตัวรถสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ ราคาคันนี้ดีมากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจหารถสเปคนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก่อนรับชม เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูรถนะคะ ของคันนี้รอบคันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ เส้นบนแล้วก็เส้นล่างนะ แต่ว่าด้านในนะคะเรียงกัน 3 เส้นนะคะ เป็นสีเทาดำเลยด้วย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมฝากระโปรงด้านหน้าที่มีจมูกนะคะ ระบายความร้อนกับตัวเครื่องได้ดีมากๆเลย สีเทาดำด้วยนะคะ สวยมากนะคะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 475,000 บาทเท่านั้นนะคะ 475,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะงวดอยู่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอเลย นี่ ถัดมานะคะเรามาดูตัวแม็กกันบ้าง คันนี้นะคะได้แม็กเดิมๆจากโรงงานหัวน็อต 6 รูแบบนี้เลยนะคะ สภาพแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย ได้ยาง Bridgestone ด้วยนะคะ ปี 2020 ไปใช้งาน แม็กขอบ 17 ด้วยนะคะคันนี้ ถัดมานะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมที่เหยียบบันไดด้านข้างนะคะ ที่จะได้เป็นสีออกแบบสีเงินนั่นเอง นี่ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง หูกระจกนะคะ เป็นแบบโครเมียมโลโก้นะคะ Hilux VN Turbo ก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ สวยมากยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ รีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ดูเลยนะ แผงกันรอยนะคะ เดี๋ยวขัดโครเมียมให้รับรองว่าเงาใหม่เอี่ยมกว่านี้แน่นอนนะคะ พร้อมสลักว่า Hilux Vigo Champ ด้วย กระจกรถเดิมๆแบบนี้เลย ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ ความหนาประมาณ 60 นะ นี่ คิ้วกันสาดนะคะของ Vigo ก็ติดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่เลยสวยมากสวยกริบจริง ๆ นะคะคันนี้ ถัดมานะคะเรามาดูตัวยางเส้นที่ 2 กันบ้าง ล้อแม็กสวยกิ๊บนะคะ ใสกิ้งเลยไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาท พร้อมยางปี 2020 นะคะ ใช้งานได้เลยยาวๆ เลขตัวรถนะคะไม่มีสนิมเกาะนะคะคันนี้สวยมาก โครงสร้างเดิมนะคะ มียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยเลย สำหรับด้านท้ายนะคะก็มาพร้อมสติกเกอร์นะคะของ Prerunner อยู่ครบเลย สวยมากนะคะ พร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะที่จะได้เป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ สวยมาก นี่รายละเอียดนะคะ ทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Toyota Hilux ตัว G นะคะ หรือว่า Vigo Champ นะคะ ตัวอักษรอยู่ครบ ไม่มีหลุดหรือหายไปไหนนะ ด้านท้ายนะคะเขาก็จะตัดด้วยที่จับโครเมียมนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เรียบร้อยเลย ที่เหยียบบันไดด้านหลังนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ แม็กไลเนอร์นะคะ นี่เลยแม็กไลเนอร์คันนี้ไม่เคยติดแคลรี่บอยนะคะ เดิมๆเลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวด้านบนนะคะ ที่ติด rack มาให้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน พร้อมตัวไล่ฝ้านะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ทุกคนดูกันเลย พามาดูนะคะด้านหลังกันเลยนะ นี่เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีหายไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะ รายละเอียดโครงสร้างของคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนี่สติกเกอร์ซ้ายและขวานะคะ ก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนี่ Prerunner นะคะอยู่ครบเลย นี่เลยอยู่ครบทุกจุดรายละเอียดของตัวรถนะคะล้อแม็กนะคะ สวยกริบแบบนี้เลย ได้ยางปี 20 ไปใช้งานนะคะ ของ Bridgestone ด้วย โครงสร้างซ้ายและขวาเดิมๆ ไม่บิดเบี้ยวไม่บิดเบือนนะคะ มียางอะไหล่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย นี่สวยมากเดิมมาก นี่เลย สวยกริบนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปดูภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กัน พามาชมภายในกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมแผงประตูด้านข้างที่จะได้เป็นกระจกนะคะ บานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนั่นเอง นี่ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้ เช่นเดียวกัน ด้านบนคอนโซลไม่มีคราบกาวเลยนะ นี่เลย จอนะคะได้เป็นจอแบบทัชสกรีนแอร์เป็น manual พร้อมเกียร์รถเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ภายในนะคะ ตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีดำเช่นเดียวกัน สภาพเบาะไม่ช้ำเลยนะ ให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะว่าไม่ช้ำเลย เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่านะ วิสัยทัศน์นะคะ ดูดีมาก สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 156,273 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เลขไมล์นะ นี่เลย เลขไมล์ตัวรถนะคะ หน้าปัดตัวรถไม่มีไฟโชว์นะคะ นี่ คันนี้ได้จอทัชสกรีนนะ แล้วก็มีกล้องนะคะ ด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลยด้วย ช่วยในการถอยนะคะ เดี๋ยวปรับตัวกล้องให้รับรองว่าชัดแจ๋วกว่านี้แน่นอน แอร์นะคะคันนี้ test ให้เลย โอเค แอร์เย็นนะคะ เปิดแล้วรู้เลยนะคะว่าแอร์เย็นปกติดีนะ โอเค เปิดเบอร์1ก็ถือว่าเย็นมากนะคะ แอร์เป็น manual ระบบไฟนะคะ ติดปกตินะคะ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ ไฟสูงนะคะ เปิดไฟนะคะ โอเค ติดปกติดีนะคะคันนี้ ให้เห็นเลยนะคะ รายละเอียดนะคะ ภายในตัวรถ ภายนอกตัวรถ ถือว่าใหม่กริบมากๆ เดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังกันดีกว่า นี่ เราลองมานั่งด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมเป่าจิงโจ้นะคะสองฝั่งเลย เป่าจิงโจ้สองฝั่งเลย พร้อมกับตัวเบาะไม่ช้ำไม่ยุบไม่ย้วยนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดไม่ร้าวนะคะ เบาะสวยมาก ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ พร้อมใช้งานแต่บอกเลยเดี๋ยวทำสปาให้นะคะ ภายนอกภายในนะคะ แล้วก็ขัดเคลือบสีให้นะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอน นี่ สวยมากเดิมมาก เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ทุกคนดูกันเลยค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ 2.5G ดีเซลนะคะ พร้อมฝาครอบเครื่องนะคะ ยังมี mark แต้มสีหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้ D4D นะคะ ก็อยู่ครบเลยนะ สติกเกอร์นะคะ ไม่มีรอยงัดแงะเกะเกาใดๆนะคะ โครงสร้างคานด้านหน้าคานเดิมๆนะคะ ตัวอักษรยังสลักอยู่พร้อมเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีหลวมไม่มีขยับเลยนะ นี่น็อตเดิมนะคะน็อตเดิมน็อตเดิม ฝากระโปรงหน้าเดิมนะคะ พร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน รายละเอียดตัวรถนะคะ ถือว่าสวยมากคันนี้ นี่ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เลขเทรดของตัวรถก็ยังอยู่นะคะ นี่เลย แบตเตอรี่ เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจองรถคันนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์นะคะ เพราะว่ารถคันนี้สวยมากและก็มีคันเดียวด้วยสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ Toyota Vigo 2.5G นะคะ ปี 13 แท้กระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะโฉมหน้าแชมป์ราคาคันนี้เพียง 475,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้จองรถล็อกรถไว้ก่อนนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดจัดผ่านนะคะ ก็รับเงินคืนวันที่รับรถนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านนะคะของเอิญคืนให้นะคะ 100% เลย สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญผ่านเบอร์โทร 69 3884 ได้เลย สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ